โรงเรียนของเราได้รับเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ เงินยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขเนี่ยเราได้เอาไปใช้ประโยชน์ในสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือได้ให้เป็นเงินเพื่อการที่เขาใช้ในการยังชีพของเขา ส่วนอีกเงินกองหนึ่งเนี่ยเราได้เอามาจัดเป็นการพัฒนาเรื่องทักษะอาชีพ ทักษะการทำงานนะคะ คำว่าโอกาสเนี่ย เราจะทำยังไงให้เด็กเขาพร้อมเนาะคือเราจะบอกว่าคนนี้มีโอกาสคนนี้ไม่มีโอกาสเนี่ยเหมือนไปบล็อกเด็กแต่ถ้าเราให้โอกาสในการที่เขาเลือกด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขามีวิธีคิดนะคะคือคือเราจะสร้างโอกาสด้วยการให้เด็กคิดเป็นคือทุกวันนี้ทุกคนมองว่าคนมีเงินเท่านั้นถึงมีโอกาสโรงเรียนในเมืองเท่านั้นถึงมีโอกาสแต่จริงๆการศึกษาทุกวันนี้จะต้องสร้างโอกาสทางความคิดให้เด็กให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่รอบตัวคือโอกาสทั้งหมดเด็กคิดไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะมองว่าตัวเองด้อยต้อยต่ำอันนี้คือสิ่งที่การศึกษาไทยจะต้องเปลี่ยนให้ได้ก็คือความคิดของคนตัวคุณครูเองเนี่ยคือส่วนสำคัญมากที่คุณครูเนี่ยจะต้อง เอ่อเหมือนกับว่าทำยังไงให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจให้เด็กเขารู้ว่าเขามีศักยภาพนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยมาตัดสินว่าเด็กเก่งเด็กอ่อนการสร้างโอกาสตรงนี้ก็คือเปลี่ยนแนวการสอนของคุณครูก่อนพัฒนาคุณครูนะคะให้คุณครูรู้ว่าคุณครูคือกุญแจสำคัญนะถ้าคุณครูรู้จักเด็กพอแล้วก็สร้างพลังให้เกิดกับเขา empower เขาบ่อยๆให้กำลังใจเสริมแรงเขาบ่อยๆซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถที่แตกต่าง คือเราปะทะอะไรที่เด็กเขาทำได้ดีเราจะต้องรีบรีบให้พลังเขาอันนี้คือการสร้างโอกาสของคุณครูเลยทีเนี้ยเราจะต้องเสริมสร้างหลักสูตรพวกนี้ให้คุณครูได้รู้ว่าครูคือคนสำคัญที่ทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจทำให้เด็กเขารู้ว่าเขามีคุณค่าถ้าคุณเอาคณิตศาสตร์ไปวัดเด็กเด็กคนนี้โง่คิดไม่ออกคิดไม่เป็นแต่ถ้าเมื่อไรเด็กคนนี้ได้ไปเลื่อยไม้ได้ไปจับเหล็กได้ไปจับอุปกรณ์อู้เขากลายเป็นมนุษย์ที่สุดยอดอย่างเงี้ยคือเราจะต้องหาแรงบันดาลใจให้เด็กให้เจอแล้ววิธีการเรียนของเราต้องเปลี่ยนโอกาสที่ดีที่สุดคือพลังใจให้เขาคือคนที่มีคุณค่าสำหรับตัวเขาก่อนเมื่อเราทำจุดเล็กๆให้มันมีคุณค่า สิบเอ็ด ปีของเด็กที่อยู่ที่นี่เขาถูกบ่มเพาะตั้งแต่อนุบาลจนถึงม สามเนี่ยเขาจะต้องมีกระบวนการตรงนี้ติดตัว คนเหล่านี้แหละที่จะเป็นพลังนะคะที่จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างเรามองอนาคตไม่ได้แต่ในการเปลี่ยนนั้นมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของกระบวนการคิดบนหลักการบนความถูกต้องค่ะ